แฟนคลับเชียร์หลังบี้สุกฤษฎิ์หยอดคำหวานใส่ก้อยอรัชพร หากโสดให้ติดต่อผู้จัดการ แฟนคลับเชียร์หนักมากหลังบี้สุกฤษฎิ์หยอดคำหวานจีบก้อยอรัชพร หากโสดแล้วให้ติดต่อผู้จัดการส่วนตัวได้เลย เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เพิ่งประกาศเลิกรากันไปหมาดๆสำหรับก้อยอรัชพรและหนุ่มนิกกี้ณฉัตรหลังจากที่ฝ่ายชายได้ตามง้อขอคืนดีแต่ก็ไม่เป็นผล เพราะทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจ จากบทสัมภาษณ์จะทราบกันดีว่าทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยดี และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ล่าสุดก็มีชาวเน็ตได้ขุดคลิปเก่าจากรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ EP 39 บี้สุกฤษฎิ์ก่อนเข้าวัดเข้าวา พี่ก็มาซ่าเยอะนะ ทางช่อง YouTube ที่มีก้อยนัตตี้ดรีมเป็นพิธีกรรายการ ซึ่ง EP นี้ได้เชิญบี้สุกฤษฎิ์ไปเป็นแขกรับเชิญ โดยจากคลิปก็ได้เห็นชาวเน็ตรายหนึ่งต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าไม่ได้ชี้นำแต่ปักหมุดไว้ให้ ก้อยนางเหมาะกับผู้ใหญ่แบบพี่บี้อยู่นะ พี่บี้รู้อนาคต 1 ปีพอดี เดี๋ยวปีหน้าก็เลิกคลั่งรักแล้วมั้ง ติดต่อผู้จัดการพี่มานะ เรียกได้ว่ากระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้ได้เชียร์ให้บี้สุกฤษฎิ์และก้อยอรัชพร เพราะทั้งคู่ยังโสด โดยในรายการได้มีการหยอดคำหวาน และนักร้องหนุ่มก็สารภาพว่าเคยแอบชอบ แต่ตนเองช้าเลยถูกปาดไปเสียก่อน งานนี้แฟนคลับต่างเชียร์ทั้งคู่ เพราะคิดว่าเหมาะสมกันดี แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป